เอาขู่มาเร็วขู่มาเร็ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทับทิมฮะ โอ้โห โอ้โห ทับทิมหนึ่งมะนาวครับตัวเดียวรู้เรื่อง โอ้โห
แผล ไม่ได้ตอนนี้ไม่รู้จะโทษอะไรแล้วนะ
ในเมื่อเบ็ด ไปซื้อเบ็ดมาให้ไม่สำเร็จนะครับผม
เบ็ดไม่สำเร็จก็เจ๊แผล
ทีละนี่เจ้าของแปลงก็เลยไปจัดแหมาให้เลยนะครับ
เอาหัว
เสียวุฒิครับผมเสียวุฒิหลังจากที่ลงทุนกับเบ็ดไปสี่สิบบาทครับบอพานนะครับบอกว่าหาแหมาให้ผมแนวสัน นี่คือที่บ้านเจ้าของแปลงครับผมพี่ลานีนะครับที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับผม
เดี๋ยวได้มี
อยู่กันแบบบรรยากาศ
ไอ้เขาทอดแหยังไงก็ได้ ได้มา
อยู่กันแบบบรรยากาศมวลซืนโฮเซลครับผมเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ
ถอดเสื้อถอดอะไรเลยเหลือเกงในตัวเดียวก็ลงไปทอดได้
เอา
เอาแล้วเว้ย
เอาจานวุฒินะครับ
เอาแล้วเว้ยโอ้ย
มาเบิ่งช็อตเด็ดของมือนี้ครับผม อยู่บ้านนะครับผมคันวานบ่แตกเอินว่าย่นหมาขาวลงน้ำนะครับ
ปีนี้แหละมีแหแล้วก็ได้แล้วน้อยมากเดี๋ยวเหลือที่หมด
มาพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกะละมังเอากะละมังบ่ กะละมังใส่ปลาบ่
นี่อย่าเพิ่งดิเดี๋ยวได้ปลาแล้วค่อยเอากะละ
เอาบ่
กระป๋องขึ้นมาทีหลังเดี๋ยววุฒิก็บอกไม่น่าเอากะละมังมาก่อนเลยไม่น่าพูดเลย
เอานะครับ เอา
เอาเลยบอกเอาเลย
ถามถามมันขึ้นถามมันขึ้นเบิ้งนะครับผม
แล้วก็ต้องคนทอดเป็น
เดี๋ยวเพิ่นก็ลงไปอันนี้
เดี๋ยวพอได้เดี๋ยวเพื่อนก็
เดี๋ยวเพิ่นก็เปลี่ยนเอาบ่เอาเบ็ดออกก่อนบอกเพิ่นยังไง
ลงมา เดี๋ยวไปเกี่ยวเบ็ดก็ได้
เอา นะครับ
น้องตู
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเขาหามุมงามๆก่อน
ลุงตู่บอกเจ๊เจ๊จะใครจะไปทอดเดี๋ยวเจ๊จะทอดทอด เออ
อ่านะครับผม เอา
เอาเบ็ดขึ้นก่อนไหมเดี๋ยว
หมู หมูหรือจ่าเดี๋ยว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 แป๊บนึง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  เดี๋ยวสอบถามก่อนว่า คิดว่าสิได้จักโตเนี่ยเอา
บ่รู้คือกันครับ
มันสิได้กินได้บ่เอา พี่น้อง
หนึ่งสองสามครับ
อู้อู้หวานแตกอู้ทับทิมครับ เออหนึ่ง
แน่
เอา
ได้แล้วเห็นแล้ว
พอแล้วกันว่าสั่นขึ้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 น
ได้แน่ได้
เอา นะครับ
น้ำลึกบ่นี่จักเม็ด
เหล็กประมาณประมาณบ่หูพุ่นนะถ่วมหัวอยู่มั่งนะครับพูนพิลานี่นะครับผมอันนี้มาทำโคกหนองนาใช่ไหมครับนี่
โชคดองนะ
ผมนึกนึกว่าผมมาเที่ยวรีสอร์ทนะครับ <laughs> โฮมสเตย์
โอเค มีข้าวกินมีอะไรเด็กก็
มีข้าวกินมีห้องน้ำมีน้ำมีไฟมีห้องให้นอนสิบอกว่าคนขับแมคโครผมนอนห้องแอร์ครับมื้อคืน <laughs> เอาไอ้วุฒิเพิ่นสิว่าจังไดนั่น ติดแท้ๆแล้วครับบัดนี้
ไอ้ลองเช็คเรตติ้งไปเอาน้ำเป็นก็ไม่เป็นไรหรอก
ลึกไหมครับ
เฮ้ยนี่อะไรอ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิขาดมันสิขาดตัวนี้นะครับนี่นี่นี่คืออุปกรณ์อันที่สอง นะครับไปซื้อมาเมื่อวานนะครับ
ไปเลยค่ะ ลึกเปล่าวะโอ๊ย
เก็บ เก็บได้กิน
ป้าด
ลึกไปยันยันหินเนี่ยครับ
อู้มีแต่หิน
เออค่อยๆลงเอา
ว่าบ่เลิกตัวนี้
เอามาเบิ้งครับ
แล้วสมอยาก
โคกน้องหน้าเฮ้าตอนแรกมีคลิปแมคโครมีคลิปหกล้อนะครับผมหลังๆมาคลิปเห็ดกับเข่าคลิป วานแหแล้วคลิปไปเที่ยวนะครับเมื่อวานลองคลิปไปเที่ยวแล้ว
เอาละยังไงต้องได้
ป้าขี้ตมหลายเถอะว่ะ
ได้แน่จะได้กี่ตัวแค่
ฮะ
ขี้ตมลึก
นั้นเอง
กินต้มเล็กบ่
นี่
หมุดออกแล้วสิ
ใช่ละจอมเฮีย
หืม ขาด เจ้าคือหาจอมโดนมันแตกดีเด้นี่
อ่าหาจอมบ่พอแล้วค่อยไป
ไหนอ่ะเห็นมีปลาเลยอ่ะ
แป๊บนึงครับหาจอมบ่ทันได้พออยู่ ห้อยไอ้ขึ้นหาโดนแท้
จอมเฮียเสีย เอาเสียไปเถอะละท่าน
นั่นละนั่นละนี่นั่นละ
วันนี้
นั่นละ เอาเบิ้งครับ
มาแล้ว
เลิกบ่
มีปลาบ่เนาะ
สำนันบ่
น้ำบ่เลิกเด็ดตาขี้ขี้ตมนี่เพียงหัวเข่าพุ่น
สำนันนะ อ๋อ เอาเอา
น้ำไม่ลึก
หาอยู่นั่นละหาอยู่นั่นละอย่าเอาขึ้นมา บ่ส่วนบ่ยังเนี่ยบ่
บ่ตีเลยวะ
วุดยิ้มเลยอ่ะวันนั้นนั่งเงิน
ฮะ บ่
นั่งเหงามาแต่เมื่อวานจะแบบนี้
เมื่อปลาหายไปไหนหมดเนี่ย
บ่ส่วนเลยนะ
แล้วได้ปลาไหมเนี่ย
โอ้พุ่น รอดนี้เบิดละมั้ง
อย่าบอกไม่ได้เลยสักตัวนะเดี๋ยวก็ถอดไหม
เอา
นี่แต่ปลาหน่อย
ปันห้อย
โอ้ยเฮีย
ไอ้ อ่าการ์ตูนเล่นไปเอาขู่อยู่นั่นไว้ขู่สีแดงมาให้อายหน่อยไป ขู่ว่างอยู่ข้างทางน้ำแข็งเลยเทมีดออกเทยังออกหมดเลยเด้อ
อู
นี่ไง
้
โอ้เอา
นี่ไง
เออมีอยู่ได้เลือกได้อยู่
นี่ไง
เอาตัวเล็กๆก่อน
เอาตัวเล็กตัวตัวหน่อยปล่อย
กิน
ตัวหน่อยปล่อย เอาอย่างน้อยกับมีมีแต้มนะครับนี่ไหนยกก้อนยกก้อน
มันต้องเจอแบบนี้
โอ้ ตะเพียนนะครับผมทับทิม นะครับ
อาจารย์ไปไหนมาอาจารย์
เอ๊ะนะครับผม โอ้ยข่อยนึกว่าแต่มาเที่ยวนะครับผมไม่ได้วานแหเฮียนเขาพร้อม ขึ้นไหนบ่ บนนี้เลยสิขึ้นไงไม่เหลี่ยมหินนี่
ป๋องนี่อ่ะ
เดี๋ยวให้ให้น้องไปเอาอยู่ครับ
กับกระป๋องพี่ก็ได้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากระแป้งมาใส่แป๊บนึงครับผม เดี๋ยวตัวหน่อยปล่อยให้เขาเก็บตัวใหญ่ไว้
น้อยตัวน้อยทิ้งไป
ตัวหน่อย
มันต้องเอาอย่างนี้
ทีเดียวยิ้มเลย
โอ้มันไปถึงตัวใหญ่เลยเนาะทับทิมไหม เอาตัวใหญ่ไว้
ตัวนี้
ปลดปลดปลดเอามาหอยนี่แล้วก็ปลดนี่ มาเบิ้งครับมีปลาหยังแน่นี่ เขาผมบอกมันยังไง นั่นละ ไม่ไม่นี่ กดแป๊บนึงครับอือ
โอ้ยเฮียเพื่อนหน่อยโคตร
เอาซ้ำนี่ละ ฮะ
ขนมคือตีขา
ขนมคือติดขา
กินในปากมันติดในขา
ขามันกินนำโอ้นะครับผมดอกแรกเห็ดอีหยังกินขึ้นเมนูออกมานี่เฮาเอาปลาบกค่อยมีกลางดีกว่าเฮาทับทิมไว้จังซี่นะ เฮา ตัวนั้นเฮาก็ปล่อยไปก่อน ตักตักตักน้ำใส่นี่ไว้ให้จักหน่อย ตักน้ำให้แน่หน่อยนึง ตักอย่าไปตักน้ำเข้านึงเอามาใส่ไว้เดี๋ยวมันสิ
แต่ว่าผมเบิ่งแต่ปลาตะเพียนไร
มันต้องฝ่าเอามันลงในตะเพียนนี่มันสิตายเลย เพียน บักนี่บ่รอดเอาหัวเสียบลงสิ <laughs> ครับ คนขับรถเทรลเลอร์ของปีปีชานะครับนี่อยู่นำกันสองมือสามมือนะครับผม แก้แค้นได้นะครับหลังจากเมื่อวาน ตกเบ็ดบ่ยอมกินเบ็ดเลย อ๋อ โอ้ยสำนีก็เหลือๆแล้วครับนี่ ซาสิกินเพิ่นว่า ดอกเดียว
เฮ้ยหมดตายไปแล้ว
ตัวน้อยๆเอาไปปล่อยขึ้น
พงับพงับมันบ่น่าจะรอด เก็บเก็บใส่เก็บใส่ไปปล่อยเอ้าถือกล่องให้นะครับสิไป เก็บปลาใส่กัน
โอ้ยปวด
โน่นมันทางโน้นโน่น
อืม
ทับทิมห้องไปทางไหนล่ะ
เอ้ยตัวนึงนี่ตัวนี้ครับพี่มินิเอามาใส่นี่
ปล่อยแล้วบ่
ตัวเล็กแต่ตัวใหญ่กว่านี้
ครับเดี๋ยวเอาไว้เลือกครับ
แต่แต่เพี้ยนปล่อยแล้วครับตายเนี่ย
ฮะ
อันนั้นไปปล่อยเลยค่ะ
ตัวนี้บอก นี่ไงของเลย
ปล่อยเลย
ตัวนั้นกินได้แล้วตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กเนี่ย
ตัวนี้
อืมนั่นแหละ ตัวนี้กินได้แล้วเนี่ย
เอาตัวเล็กคืนสู่ธรรมชาตินะว่า
กินแล้ว
ค่ะเดี๋ยวจะปล่อยค่ะ
อย่าปากพี่น้องเบิ้งซื่ออย่าปากอย่าเสียงดังเบิ้งซื่อนะครับคันเสียงดังปลาสิบ่เข้า อย่าปากอย่าปาก
งั้นอยู่กลางหนองบ่เลย
ถ้าเบิ้งครับผม ทานี่เข้าทาแน่นปลาไว้ก่อนนะครับถ้าปลามันขึ้นปุ๊บเขาจังสิวานลงนะครับผม สิเอาตัวใหญ่มันขึ้นจังสิวานลง
นั่นแน่มันอยู่นั่นแน่ หวานเยอะเยอะ
เอาสามสองหนึ่งแล้วมา
ไกลไง
เฮ้ย โอ้ระวังแตกดีครับ
ไม่บาน
โอ้
เอ้า อู้ตัวใหญ่บ่อยู่เนาะ
บ่อยู่ครับ มันออกเบิดเลยตัวใหญ่
เออมันมันมันขี้เลี่ยงทางไตได้มุดออกได้เลย เดี๋ยวให้บักโยมาแก่ แก่ย่างขึ้นเลย
มีฟ้องป่ะล่ะจริงๆมันหวานตุ่มๆมันก็ได้เยอะแยะหมด
เอาครับมันนี้เมนูปลาแน่นอนครับผม ตอนเที่ยงนี่ละ <laughs> ทอดกินกับตำบักหุ่ง ไอ้ทอดกินกับตำบักทั่วนะครับ
งมงม
ชมชมชมมามาทางนี้มาทางนี้มามา มาเบิ้งครับ เที่ยงนี้นะครับผมรับประกันว่าทอดไข่ขายบ่ออกนะครับเพราะว่าเขามีทอดปลาแล้ว <laughs> เอา
โอ้มีผักใหม่
แม่นบ่หรอเอาแหขึ้นได้บ่
เจ้าตัวปลาที่บ่มีออกเบิด
ขึ้นยอดจังหวัดเข้าไปหา
ตัวนี้คืออย่างไร
ไปครับพี่น้องมาเอาปลามา
มันเกิดเนาะ
เอาปลาครับนี่เอาตัวยาวมานี่ เอาตัวนี้ละเฮ้ยคุกไปคุกไปกินไปคุกไปคุกไปพี่น้อง เอาขู่มาเร็วขู่มาเร็ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทับทิม
ลมเลย
ฮะ
ลมเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ครับทีมหนึ่งมะนาวครับตัวเดียวรู้เรื่อง โอ้โห น่าจะใส่สองโลนะครับนี่ เอาปลดปลดตัวอื่นออกก่อนปลดตัวอื่นออกก่อนเอาขู่มาเอาขู่มา
มาแลนมาแล้ว
โอ้โหปลดปลดตัวนี้ตัวเดียวพ่อพอแล้วเฮ้า
คุมแล้ว
โอ้โหคุมแล้ว
มันคุมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับจับเบิ้งให้นี่ครับเด้อพี่น้องครับ โอ้ยผู้ใดว่าอีสานแห้งแล้งให้จูงแขนเข้ามาเบิ้ง
อันนี้อยู่ตะวันออก
เอาไปบ่เปลี่ยนแล้วบัดนี้พญาบ่ได้ <laughs> พี่ลานี่ถ้าเป็นภาคอีสานเขาจะบอกว่าไผว่าอีสานแห้งแล้งให้จูงแขนเขามาเบิง แปลว่าใครบอกว่าภาคอีสานมันแล้งให้พาเขามาดู แต่ที่นี่ไม่ใช่ภาคอีสานก็เลยไปต่อไม่ได้แล้ว เอาเอาเอาตัวนี้กันเอาตัวนี้กันนะครับเอ้
โอ้
ยเอ้ย
ย
เอ้ย
ทับทิมค่ะ
เอาปลดปลดตัวนี้ตัวเดียวปลดปลดตัวเดียวปลดตัวเดียวกันปลดตัวเดียวกัน
ใหญ่มากเลยเนี่ย
วูใหญ่ครับตัวเดียวรู้เรื่องครับเที่ยงนี้เดี๋ยวนึ่งมะนาวเลยนี่ มันมันจักสอนนั่นอาย
โอ้ผมพันเลยบ่ได้
ย่างแน่
โอ้โหโอ้โหขี้ตม
มะนาวค่ะอาจารย์
นึ่งมะนาวเลยครับแบบนี้นี่ โอ้โหใส่นี่พี่น้อง
ก็ไต
โอ้โหขี้ตม
อืม
เอาเอาตัวตัวอย่าให้พลาดอย่าให้พลาดตัวนี้อย่าให้พลาดเอาให้ได้
ไหนล่ะ
เอาใส่คุเอาใส่คุ เดี๋ยวเขาไปใช้ดูบังเถิงอีกเท่านึง เดี๋ยวบางบาทเมื่อได้ โอ้พี่น้อง มันลุ่นตัวนี้กันโอ้ยไปเลยครับ โอ้โห
ตัวเดียว อิ่ม พ่อ
เอาตัวนั้นเก็บปลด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 ออกปลดออก โอ้ยไอ้วุฒนะครับผมสำเร็จเรามือนี่ เออไปฝากเจ้าของเหีย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปไว้ก่อนนะครับ โอ้โห ใหญ่มากครับ โลหนึ่งไม่อยู่ต้องสองโลแล้วเนี่ย อู้
โอ้เบลอเลย
ใส่สองโลพี่น้อง อืมห้องโกโก้คือไก่เลยขันพร้อม ปลาคือขันมา
ไอ้วุฒิยิ้มเลยหงอยเข้ามา
จะได้กระบดบอดตายแล้วครับหมูเห่าป่านนี้ นะครับ หมู่บ้านนะครับไปซื้อเครื่องมาไว้แล้ว มีบักนาวมีตะไคร่คาพร้อมแล้วนะครับ อืม
ไหนบอ
โอ้โคตรใหญ่เลยพี่น้อง เอาย่อไปให้แม่เบิ่งเนาะ
เดี๋ยวคนยังมา
เออ
<laughs> สองโลแล้วเนี่ย
ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
โอ้ยนี่มันใหญ่มากเลยเนี่ย
นึ่งยังไง
ใช่ครับ
นึ่งนึ่งกี่ชั่วโมงจะสุกเนี่ย
นึ่งมะนาวครับ
โอ้ยตัวนี้ยานเลยเนี่ยใหญ่
ใหญ่มาก อลังการครับ
แม่ปลา
เพิ่นว่าแต่ตะภาพเพิ่นว่า เอาไอ้วุฒลางแหเจ้า